เฮ้ยเธอ ช่วงนี้ก็หน้าฝนเดะ ฉันก็อยากได้รถไปขับไปส่งลูกอยู่เดะ
เออก็ดีด้วยล่ะ
แต่ว่าค่าใช้จ่ายเรานี่ติมันคือหลายแท้ จักว่าค่าเทอมลูก จักว่าค่ากินค่านั้นค่านี้ลูก โอ้ย บ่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 เซาคิด โอ๊ย นี่เด้นี่เด้นี่เด้ ออกรถศูนย์บาทพะนะ เบิ่งแหน่ โตโยต้าวีออสจีปีสองพันสิบเจ็ด
ว่ากับพรถือได้ล่ะ เอางามตัวนี้
เอาจั่งใดเรา
ที่ล่ะ
ไป
ไปที่ล่ะ
ป๊าด เต็นท์บูคาเพิ่นคือมีแต่รถงามๆแท้
โอ้ย เอ้า นี่เดี๋ยวเธอออกรถศูนย์บาทฟรีดาวน์พร้อม ไปที่ล่ะเฮ้า
ไปไป ไปไปจัดการ
บูคาร์เซ็นเตอร์ออกรถศูนย์บาท